สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับน้องเมย์ขายฟอร์ดอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องเมย์จะมารีวิวนะคะ แต่เป็นรีวิวที่เปลี่ยนไปนะคะคันข้างหลังนี้นะคะ ของน้องเมย์เป็นรุ่น Everest Titanium Plus ขับ 2 ค่ะ เป็นเกียร์ออโต้ 10 สปีดนะคะ เครื่องดีเซล 2.0 ลิตร bi-turbo นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามารีวิวกันว่าเจ้าตัวนี้มีอะไรแตกต่างจาก Everest Sport บ้างนะคะ ทั้งที่เป็นขับ 2 เหมือนกัน แต่อยากจะบอกว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปของขับ 2 เลยนะคะ เดี๋ยวน้องเมย์พาไปดูค่ะ ไปกันเลย
ภายนอกของเจ้าตัว Everest Titanium Plus เนี่ยจะตกแต่งด้วยชุดสีโครเมียมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าเอ่ย ครอบกระจกเอ่ย เบ้ามือจับ แล้วก็ครอบแก้มข้างนะคะ รวมไปถึงชายบันไดนะคะ และยังมีอักษรอะคริลิกนะคะคำว่า Titanium Plus นะคะ อยู่ทั้งสองฝั่งประตูด้านข้างเลยนะคะ นี่จะแตกต่างจากเจ้าตัว Everest Sport ค่ะ ในส่วนของล้อแม็กนะคะ ตัวนี้จะเป็นขอบ 20 เท่ากัน แต่ก้านล้อแม็กนะคะ จะสีต่างจากตัวสปอร์ตนะคะ โดยที่เจ้าตัวนี้นะคะ จะเป็นสีเงินนะคะ แต่เจ้าตัว Everest Sport เนี่ยจะเป็นสีดำค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็ยังมีอักษรอะคริลิกนะคะคำว่าไทเทเนียมนะคะ อยู่ด้านหลังประตูด้วยค่ะ ภายในห้องโดยสารนะคะ ในส่วนของเบาะแถว 3 เนี่ยจะเป็นแบบปรับขึ้นและพับลงแบบไฟฟ้านะคะ ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานตัวรถได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ หากพี่ๆนะคะถือของอยู่มือไม่ว่างอะไรอย่างนี้เราใช้แค่เพียงปลายนิ้วสัมผัสนะคะ กดพับขึ้น กดพับลงนะคะ ก็จะง่ายต่อการใช้ชีวิตมากขึ้นเลยค่ะ ฟังก์ชันนี้นะคะจะมีเฉพาะในตัว Titanium Plus ขึ้นไปนะคะ ตั้งแต่ขับ 2 ไปจนถึงตัวขับ 4 เลยค่ะ และที่เห็นได้ชัดสุดๆนะคะสำหรับเจ้าตัว Everest Titanium Plus เนี่ยจะมีหลังคา Panoramic Moonroof มาให้ด้วยนะคะ เหมาะมากๆเลยกับสายท่องเที่ยวนะคะสำหรับฟังก์ชันนี้ซึ่งมีเฉพาะในตัวท็อปเท่านั้นค่ะ และนอกเหนือจากนี้นะคะ หน้าจอ Sync 4A นะคะยังมีขนาดใหญ่กว่า Everest Sport นะคะ ตัวนี้ใหญ่สุดถึง 12 นิ้วเลยนะคะ พร้อมไฟตกแต่งภายในห้องโดยสารค่ะ และภายนอกเนี่ยยังมีไฟส่องสว่างข้างตัวรถมาให้ด้วยนะคะ เวลาที่มืดๆนี่ตัวนี้ก็จะช่วยได้ดียิ่งขึ้นค่ะ หน้าปัดรถยนต์ของเรานะคะ ก็จะเป็นแบบดิจิตอลด้วยขนาดใหญ่ถึง 12 นิ้วเลยค่ะ ดูได้เต็มตามากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะเป็นเครื่อง 2.0 ลิตรดีเซลนะคะ ให้กำลังแรงม้าสูงถึง 210 แรงม้า และแรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะคะ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะคะ ช่วยให้ตัวนี้ประหยัดน้ำมันด้วยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะจากที่ดูแล้วเจ้าตัว Everest Sport นะคะ เปรียบเทียบกับเจ้าตัว Everest Titanium นะคะ มีออปชันอื่นๆ แตกต่างกันตรงไหนบ้างค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเมย์มารีวิวเฉพาะออปชันที่แตกต่างกันนะคะ ก็ยังไงเพื่อนๆดูคลิปแล้วนะคะ ก็ดูว่า คุ้มไหมนะคะ ที่จะเพิ่มเงินอีกนิดนึงขยับมาเป็นเจ้าตัว Everest Titanium Plus ตัวนี้นะคะ เป็นตัวท็อปของขับ 2 เลยนะคะ โปรโมชั่นของเรานะคะ ตอนนี้นะคะสำหรับเจ้าตัว Everest Titanium Plus ขับ 2 นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,762,000 บาทค่ะ แต่โปรโมชั่นของการจัดไฟแนนซ์นะคะ ดาวน์ที่ 25%ผ่อน 48 งวดนะคะ ดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.99%ค่ะ แต่ถ้าคุณผู้ดูนะคะ ดูคลิปนี้อยู่นะคะ ประกอบอาชีพเป็นพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจ หรือพนักงานอื่น ๆ ที่รับเงินเดือนผ่านบัญชีธนาคารนะคะ ได้แคมเปญพิเศษไปเลยนะคะ ดอกเบี้ยเหลือเพียง 0.69%เท่านั้นค่ะ ก็นะคะหากใครดูคลิปนี้อยู่นะคะ สนใจแคมเปญนี้นะคะ โทรหาน้องเมย์ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0876467698 ค่ะ หรือ inbox มาคุยกันได้นะคะ ตามช่องทางติดต่อด้านล่างนี้เลยค่ะ หรือคนอื่นๆนะคะ ที่ประกอบอาชีพอื่นๆ อย่างเช่นเกษตรกร ธุรกิจส่วนตัว หรืออาชีพที่รับเงินสดนะคะ ไม่ต้องน้อยใจนะคะ ตอนนี้เราก็มีโปรโมชั่นอื่นๆ ที่รองรับนะคะ กลุ่มอาชีพพิเศษอยู่นะคะยังไงหากใครสนใจนะคะ อยากปรึกษาสอบถามเรื่องรายละเอียดไฟแนนซ์หรือแคมเปญต่างๆ รุ่นรถนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ทักหาหรือโทรหาน้องเมย์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ น้องเมย์ไปก่อนนะคะ แล้วพบกันที่ Ford RMA สาขากัลปพฤกษ์ค่ะ บ๊ายบาย